ไอ้เหี้ย กูไม่กลัวทหารตองอู
ทำไมอ่ะ
ตูดสูงก็พื้นนิดเดียว
มันว่าอีกแล้ว มีคนอยากพบท่านครับ
เราอยากจะรู้ ทนายกองปีกซ้ายปีกขวาอะไรเนี่ยที่รู้ทางเข้าทางออกของหมู่บ้านท่ากาลอง
ไม่ต้องคุยกับกูหรอก
มึงรู้ได้ยังไง
ไปเจรจาสิ
คงเรื่องยิงละ มึงใช่ไหมที่เป็นคงไทยอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย
พม่าไม่ใช่จีน
โอ้ เราเป็นพม่าเหรอ
เล่นไม่
เออ
เล่นไม่ขำมาแต่แต่งตัว
พพม่ารู้จักเปล่าพม่า
ยังจะจีนอีก
พม่าพูดไง
พม่าพม่า
เอ้า มองสลึกมันนี่ก็จะ
มองเสนกันมันก็จะบะ ฮัชิกันนังมุนเนี่ยมะ
จะขึ้นรถกระบะเราก็ยอม
แม่
ไม่ใช่ขึ้นรถกระบะสิ
แม่ขำแล้ว
บอกโถไม่ได้รู้เรื่องเลย
รู้งี้แต่งตัวงี้ได้
รู้ไหมเนี่ย
อะไร
นี่พนายขวาเข้ามาเนี่ย
บอกว่าไม่ใช่จีน
ได้
พม่าใช่ไหม
อืม
พม่ารู้จักป่ะรู้จักป่ะพม่านี่ต่อไปนี้นะมือกับกูนะเราสอโคไม่ต้องมาสู้กันให้เสียเวลาหรอก
เอายังไง
ไม่ไม่ต่อ
มามามาเอายังไง
ปือ ปือไม่ต่อ
เอาไง
เอาเปล่ามือกับกู
เอาว่าเอา
เอาเอาก็เอาหีเฟี้ยหน้ากันไหมล่ะ
เอาอีกอะไร
หีเฟี้ยหน้ากันอะว่าใครจะทงไหวก่อนกัน
เอาอะไรเพื่อนหน้า
หีเฟี้ยหน้าไง
แล้วถ้า หีถูกหน้าใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็หีอะก็หีอะเฟี้ยหน้ากันไหมล่ะ
ไอ้หี แม่พูดจะกูใจหาย
เอาก็หีอะ
เออ
เอาไหมล่ะ
อ่ะอ้าวไอ้ไอ้ไอ้เอ้ยใครว่างๆกำนัน
ไปมีอะไร
ไปหยิบหีก่อนสิ
ก็
หิน
หิน
เราจะไปพูดตามเขาทำไมอ่ะ
เขาพูดพม่า
หิน
มึงคนไทย
เออ
พูดซะหิว
กูอยากเห็นทนายกองปีกซ้าย
แม่ไม่ยอแม่ไม่ยอ
กูกลัวกูกลัวหี
หิน เชอพระโอทาสเดชพระยา
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ไม่ได้นึกมานึกมาแค่นี้มันไวมาก